ไม่อยากอีเชื่อ
โอ้
น้องแพลวนอนกับพี่กันค่ะ เสียงเป็นอะไรอ่ะ เสียงเป็นอะไร จะให้เสียงเป็นอะไรอะคะ
แมว
แมวเป็นแมวไหม เสียงเป็นอะไรเราในตรงต่อแบบเออวะ เสียงเป็น เสียงเป็นอะไรดีนะ
คนเที่ยงก็ต้องเป็นคนนะ
ใช่เป็นแมว คนดู 1,300 <coughs> เร่งดังไม่ได้เดี๋ยวแม่ถูกมันปีโบดเนี่ย เป็นเร่งทู่ เร่งทู่ สูงเท่าไหร่144ย้อมผมเสียไหมแบบนี้เรียกผมเสียไหม
เลยเด็กๆไม่เที่ยวแหล่ๆไปนานๆไปดิ
เล่นแต่น้ำเบื่อ ไม่ได้คอยจ้าปุ้ม
เริ่มแตกไป
โดนเมินเอา Happy birthday to you เอ๊ะไม่ใช่วันเกิดหนุ่ยแล้ว สีเหลืองใช่ มันจะออกเขียวแต่มันก็ยังอยู่ในน้ำเงินแต่ถ้าเขียวเมื่อไหร่หนูก็จะเติมสีเลย เออวันนี้ไม่ใช่วันเกิดหนู แล้วทุกคน Happy birthday กัน Happy birthday ใครก่อน
หรือว่าลั่งๆไอ้นี่มัน
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เดี๋ยวทอดได้นะ เอามาราดกับมาม่าเลยนะ เหมือนรสน้ำดำอะเหมือนน้ำดำชาบู
ไม่นอน นอนเช้า นอนเช้า ไม่เช้าไม่นอน
นอน6 โมงเช้า สายนอนเช้า
ไม่เหมือนไม่เป็นไร
อยู่อายุเหมือนน้ำดำเวลารัดกับมาม่า มันลังๆอยู่ว่ามันแปลกๆ
เพิ่งตื่นไม่ใช่ตื่นตั้งแต่วันนี้ตื่น
ถ้าตื่นเที่ยงคืนถือว่าตื่นเร็วแล้วสำหรับพวกเรา
บ่าย 3เรามาแข่งกันไหมกันเราชนะนุยเพเติ้ลค่ะนุยเพเติ้ล เออหนูลืมเปิดแอร์จริงๆด้วย มีพอแอร์แล้ว นั่นน่ะ ว่าวิสานบ่เป็นจ้าก็ได้จักน้อย ว่าได้จักน้อยอยู่ ยังมีคนที่ อยู่กับเรา 1,300 กว่าคน นอนตีไรนอนตีหัวเช้าดู พี่ลิหนูเห็นผู้ชายใส่ชุดสีดำอยู่ข้างหลัง อยู่หลังพี่หนูแพลวอันนี้ไม่ตลก อันนี้ไม่ตลกนะ
ระวังจะเจอเองที่บ้านนะคะ
อันนี้ไม่ตลกนะ วัดดีบีเซฟวัดดีเปลี่ยนแบงค่ะวัดดีบีเซฟคนเจ้าชู้นอนมั่งเลยใช่ไหม พรุ่งนี้เพื่อนหนูปล่อยเพลงไม่ทันเธอนะทุกคนก็เจอใจร้ายเธอไล่ใจที่หนูลง TikTok อะ อยากสูงค่ะหนูอยากสูง แต่มันน่าจะ สูงยากแล้ว พี่เช่ว่าปลอความไม่ดีว่าเพลงน้องเบ้งนะ พรุ่งนี้หนูไลฟ์บิโก้นะทุกคน มาม่ากินตอนไม่ร้อนจบทุกคนไม่อร่อย กินตอนร้อนหิวเลย หิวมาม่าเหรอ หิวมาม่าหรือว่า หิวแซลมอน ไลฟ์ยังไม่มั่นใจค่ะ
นอนนานมาได้เลย ไปน้ำ
เย็นๆ น่าจะไลฟ์ 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่ง จะเสร็จ 4 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มครึ่งนี่แหละ เดี๋ยวแจ้งพรุ่งนี้ใน TikTok ตอนนี้เท่ากับเช้าของลี่
ตอนนี้เรากำลังตื่นมากินข้าวเช้า กินข้าวเช้านะคะ ไปดิ Thank you ค่ะ
ยังมีคนอยู่กับเราพันกว่า ไลฟ์อันนี้ถ้าอะไรในเจียหนูไม่รู้ว่าหนูก็ไลฟ์เรื่อยๆ แต่ถ้าไลฟ์พรุ่งนี้ไม่บีโก้ก็คือไลฟ์2 ชั่วโมง
พี่นี่ ตอนแรกนี่คิดว่านี่เป็นคนใจ ถึงมีกินแบบจะแบบโคตรใหญ่อะแล้วก็มาไปกินน้ำไอ้นี่เธอมากินข้าวปลา คม ตายโพะพะพะถึงคมนั่นติดปากเลย
พัก มีคนเพิ่งไปทำเล็บมาไหม เดี๋ยวก็นู่นแล้วนี่พี่บอส เดี๋ยวก็ ล้างแล้ว นี่ขี้เบื่ออยู่
1,101แล้ว ยังมีคนยั่วพอ1,100มัน ช่องที่ถูก
อยากได้กำลังใจจากพี่มากเพราะตอนนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดค่ะเครียดจนนอนไม่หลับเลยไม่รู้ทำไง สู้ๆนะคะต้องเข้มแข็งแล้วก็อย่าอ่อนแอเนาะ อย่าเครียดเยอะมันไม่ดี เอาไอเด็กโดนทิ้งไอ้ร้อย อะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ยังไม่เคยตู้กัน
บายแล้ว โอ้นูนี่ ไม่รู้ก็คิดอะไร หิวเลย
ไอ้ตรงที่ว่าคำโก้นั่นยังปักนี่ไม่ผิด บอกว่า
น้องนี่ นาริตาเหรอ ไอลิลลี่ผีพวกแมวเจ๋งวะ ตลกน้องตลกน้องเป็นคนตลกมาก น้องเนี่ยน้องเป็นคนตลกแบบเนี้ย เม่นน่ะเม่นเลยน้องเม่นเลย เม่นเลยตา เม่นเลยตาน้อง เม่นเลยเร็ว เม่นเขาเลยตา อย่าเป็นคนตลก อย่าตลก
บางเรื่องมันก็ไม่ตลกนะทุกคน
โง่ซ่าน้องกัน
พี่พูดอย่างนี้เขาเสียความรู้สึกนะ เขาก็ไม่ได้ โอ้นักร้องนักร้อง
ไม่ใช่เพลงหนูนะทุกคนเพลงเพื่อนหนูเพลงไงแบงค์
อยากเจอพี่ลิลลี่สักครั้งรอคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่า โควิดมันจะหายเมื่อไหร่ หนูตามแล้ว ต้มมาม่าครับทุกคนไปต้มมาม่าในครัวเลย
ที่จะไว้ผมยาวไหมก็ ไว้เรื่อยๆค่ะเพราะว่า
สวยนะ
หนู ยังไม่ตัดอีกทีก็น่าจะเปิดเทอมแต่ไม่รู้เปิดเทอมเมื่อไหร่ก็ไว้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปิดเทอม
หนูอยากตัดผมมันบีลิตี้เทแกตัดเป็นไง ตึงช่วย เท่จริงๆเลย อายุเท่าไหร่แล้วคะถามใครอ่ะ
หนูปีนี้17ค่ะ
หนูปีนี้12คนอยู่บ้าน
เรียนออนไลน์ค่ะ วันละ9วิชาทุกคนเยอะมาก
วันละ 3 วิชา
มาม่า มาม่าอะไรเรา